พ่อเบน
อิหยัง
เจ้าว่าหน้าข้อยเหี่ยวบ่
เอ้า ก็อายุหลายแล้วเนาะ มันก็สิเฮ็ดจั่งใดซั้นนะ
ข้อยอยากไปดึงหน้าเว้ย
เอ้า
หาเงินได้มันหมานนั่น ให้ข้อยไปดึงหน้าแหน่เด้อ
หาเงินได้มันหมานสิไปดึงหน้า
เออ
เว้าอยู่นี่สิไป อั่น จ้างเขาไปหาซุมเฮ็ดความงามซั้นบ่
อืม
โอ๊ย เจ้าสิไปเฮ็ดมันเสียเงินเสียทองเฮ็ดหยังน้อ เจ้าก็ดึงจั่งซี้ นี่ ตึงแล้วเห็นบ่เริ่มตึง นี่ ดึงจั่งซี้ เจ้าสิเอาปานใด
ดึงมื้อละเที่ยสองเที่ยจั่งซี้บ่
บ่แหล้ว ก็ดึงมือเดียวเที่ยเดียวหั้นแหล้ว
เอ้า
ดึงแล้วก็ดึงมาจั่งซี้แล้วก็เข็มหยิบจ้อนไว้ง่อน
เว้านำดีบ่ได้ดีจักเที่ย ห่าทั่งมึงเอ้ย
เข็มหยิบกระสอบเด้อ เข็มหยิบกระสอบเด้อ เข็มหยิบกระสอบแฮ่งอยู่ดี